กูทำเหี้ยอะไรผิดวะแม่งมาแบนกูหาอะไรวะเจมแม่ง ไอ้เหี้ยกูเติมขั้นทองเกือบทุกซีซั่นมึงไม่พอใจยังไงไอ้เหี้ยรหัสกูสาเล่นมาได้ห้าหกเดือนในสารเจ็ดแม่ไอ้เหี้ยกลายหกเดือนเจ็ดเดือนกูไปแล้วไอ้ควายแม่งมาแบนกูเพื่ออะไรกูอยู่ดีๆก็มาแบนกูไอ้เหี้ย กูสาตั้งใจเล่นนะเว้ย กูสาตั้งใจเล่นเนี่ยทุกคนก็เห็นว่ากูแบบ ทำคลิปแบบกับรหัสนี้แบบทุกวันเลยอะเกือบทุกวันอะเออสองสามวันกูลงคลิปเองไอ้เหี้ยดูทุกคนผมทำเหี้ยอะไรผิดมันอยู่ดีผมก็โดนแบน อยากให้บริษัท Garena มาเห็นคลิปนี้นะครับก็สงสารผู้เล่นด้วย เหี้ย สงสารผู้เล่นด้วยนะครับแบบผู้เล่นอยู่ดีๆก็โดนแบนนะครับก็โปรดปลดแบนให้ผมด้วยผมไม่มีรหัสเล่นแล้ว ผมไม่ ผมไม่มีรหัสเล่น